นะคะ
โอ้โหใครไม่อยากจะเชื่อเลยนะออว่าแกทำอะไรของแก
หันมานี่ดิตู่หันกล้องมานี่
ทำไม เพลงทำอะไรคะ สวยตรงไหนอะ หน้าก็นอกๆยังไงก็ไม่รู้
พี่อาลีอยู่นี่
ส่วนบักหัวกุดก็หันหน้าหนีก็ยังไม่เห็นเหรอ
กระทะยังไม่ขายเรา
โอ้โหเพลงกี่ชามมะเนี่ยนับให้หน่อยดิ เพลงกี่ชามมานับให้หน่อยดิ กี่ชามมะเนี่ยนับดิ <laughs> ลองดูด้านนี้สิไม่เหลือละด้านนี้
ไม่ใช่กินไอติมนะลูก
คนเยอะจิ๊บๆเลย
ไม่ใช่กินไอติม
คนเยอะจริงเลยนะเจ๊
มาตาเรามา เราออกมาเนี่ยเงียบเลย
หลานหมดเลยนะ